ไอเรื่องที่ลงไอจีไออะไรนะคำว่าอะไรแล้วนะ
จะหยุดหรือไปต่อ
หยุดหรือไปต่อ หยุดหรือไปต่อนี่จริงๆคำว่าคือความหมายของเป้ยเนี่ยคำว่าหยุดของเป้ยก็คือพัก เพราะมันหลายเรื่องมากๆคือไม่ แม่เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องเดียวมันมีแบบ เรื่องงานด้วยงานนอกแล้วก็ บวกกับเรื่องที่ลูกเข้าโรงเรียนแบบว่าคือเข้าใจใช่ป่ะไม่รู้จะอธิบายคือคนเป็นแม่คือลูกเป็นเด็กไม่ค่อยร้องไห้อะแล้วอยู่ๆฉีดยาก็ยังไม่ร้องไห้หาหมอก็ไม่ร้องไห้แล้วอยู่ๆวันหนึ่งแบบลูกร้องไห้1 ชั่วโมงครึ่งติดต่อกันนะพี่แล้วเป้ยก็นั่งอยู่หน้าห้องเรียนเขาเป้ยก็แบบ ลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่าคือทุกอย่างมันนอยไปหมด มันก็เครียดแล้วตอนนั้นคุณป๊อปก็อยู่ต่างจังหวัดไปทัศนศึกษาด้วยแล้วเจอปัญหาเรื่องงานที่ไม่ลงตัวงานที่หุ้นกับเพื่อนๆนอกวงการด้วย
อืม ก็เลยโพสต์
ทุกอย่างมันลุมเข้ามานะตอนนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกว่าจะหยุดหรือไปต่อดีคำว่าหยุดของเป้ยไม่ใช่หยุดอะไรทั้งนั้นหยุดของเป้ยคือความหมายของเป้ยคือคำว่าพัก ไปต่อของเป้ยก็คือคำว่าสู้ ความหมายก็แค่นั้นเองก็คือตอนนั้นคือแบบมันเหนื่อยมันเครียดมันร้องไห้พอคุยกับคุณป๊อปปุ๊บก็
อืม
เครียดร้องไห้ก็เลยระบายเผลอระบายอะไรออกไปแต่ว่าจริงๆคือมันไม่มีอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวค่ะไม่มีปกติดีเหมือนเดิมทุกๆอย่างค่ะ
อืม อืม
เผอิญช่วงนั้นคุณป๊อปไม่ได้อยู่กับเราด้วยเนาะไปทัศนศึกษาต่างจังหวัดด้วยคนก็บอกเอ้ยทำไมเราไปส่งลูกที่โรงเรียนคนเดียวแต่จริงๆเป็นหน้าที่ของเป้ยอยู่แล้วเพราะว่าราชการเขาทำงาน8 โมง เป็นหน้าที่ของเป้ยที่เป้ยต้องไปส่งลูกอยู่แล้วค่ะเป็นปกติคือจริงๆเอาจริงๆสำหรับตัวเป้ยคือเป้ยมองว่ามันไม่มีอะไรเลยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องครอบครัวหรือไม่มีปัญหาเรื่องอะไรเลย
อืม
แต่เราก็ไม่อยากทำให้แบบว่าในงานของทุกคนทุกคนคือแบบว่าเอ้ยมาร่วมงานแฟชั่น ห้องเสื้อของลาบูทีใช่ไหมคะ แล้วเอาเรามาเป็นประเด็นบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเราไม่มีอะไรให้สัมภาษณ์จริงๆเดี๋ยวให้เกียรติเจ้าของงานด้วยแล้วเราไม่มีอะไรจะพูดจริงๆแล้ววันนั้นไม่ได้เดินหนีคือเราอะติดรถมากับเพื่อนๆมากับกระแตมากับพี่หนิงแล้วก็ว่าเราขอตัวก่อนแล้วกันเราไม่มีอะไรให้สัมภาษณ์จริงๆเพราะเราไม่รู้ว่าสัมภาษณ์ไป จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราก็อยากให้แบบทุกๆอย่างมันจบลงได้ด้วยดีเพราะว่าภาพใน IG เราก็ลงอยู่ว่าเราก็ปกติดีนะเราไม่มีอะไรจะตอบจริงๆอะค่ะ